นี่คือวัดไทยวัฒนารามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นศิลปะพม่าจนเกือบหมดเข้ามาในวัดนะเราก็นึกว่าพม่าหรือเปล่า
ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังเมืองและทอดพระเนตรเห็นหงส์สองตัวกำลังเล่นน้ำจึงกลายเป็นที่มาของชื่อเมืองหงสาวดีหงส์ตัวบนจะเป็น วัดนี้อยู่ห่างจาก
นี่คือวัดไทยวัฒนารามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นศิลปะพม่าจนเกือบหมดเข้ามาในวัดนะเราก็นึกว่าพม่าหรือเปล่าสวยงามอลังการนะจ๊ะ
สวยมาก
ทำจากทองเหลืองทั้งศาลาทั้งตัววัดอย่างเป็นทองเหลืองหมดเลยค่ะ
วัดชัยวัฒนารามเดิมมีชื่อว่าวัดแม่ตาวเงี้ยวหรือวัดไทยใหญ่ตั้งอยู่ในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่กว่า 100 ปีความโดดเด่นของวัดก็คือวิหารสีทองวิหารพระพุทธมหามุนีรูปปั้นหงส์ทองขนาดใหญ่และพระเจดีย์โกนาวินโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้สร้างด้วยสถาปัตยกรรมศิลปะพม่าวัดนี้สร้างตั้งแต่ปี
มันสวยมากเลยนะวัดเนี่ย
2400 โดยชาวพม่าที่อพยพมาจากรัฐฉานชื่อนายมุ้งมาอาศัยอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านแม่ตาวได้พระราชทานนามว่าหมื่นอาจคำแหงหารวิหารสีทองด้านหน้าจะมีรูปปั้นสิงห์สีทองขนาดใหญ่อยู่คู่กันพร้อมด้วยเสาหงส์ทองเรียงราย ถัดมาคือวิหารพระพุทธมหามุนีที่ประดิษฐานพระพุทธมหามุนีซึ่งจำลองมาจากองค์จริงที่เมืองมัณฑะเลย์ของพม่า ตรงที่เห็นนี้คือเจดีย์โกนาวินเจดีย์ทรงมอญ9ยอดถัดมาจะมีรูปปั้นหงส์ทองคู่ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังเมืองและทอดพระเนตรเห็นหงส์สองตัวกำลังเล่นน้ำจึงกลายเป็นที่มาของชื่อเมืองหงสาวดีหงส์ตัวบนจะเป็นตัวเมียตัวล่างจะเป็นตัวผู้ ข้างในวัดนี้มีทุกอย่างแล้วจริงๆเหมือนที่วัดในพม่ามี ที่นี่ที่ไหนกันแน่ไทยหรือพม่า แม้แต่พระนอนองค์ที่เห็นก็ยังเหมือนพระนอนที่เมืองย่างกุ้ง
โทโบอ
วัดนี้อยู่ห่างจากตัวอำเภอแม่สอดแค่ 5 กิโลเมตร อยู่บริเวณกิโลเมตรที่ 84 ก่อนจะถึงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา